สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกพีช Channel นะคะ วันนี้นะคะพีชมาหาช่างเอค่ะ เพราะว่าพีชสั่งมีดไว้นะคะ ให้ช่างเอเซอร์ไพรส์พีชค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีดที่พีชสั่งช่างเอไว้นั้นจะสวยงามขนาดไหน ตรงหน้านี่คือใช่หรือเปล่าต้องรอดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตีมีดแล้วก็การทำมีดของช่างเอดีกว่านะคะ เพราะว่ามันน่าสนใจมากๆตามพี่มาเลยค่ะ ดูขั้นตอนการตีมีดของช่างเอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถามช่างเอกันดีกว่าว่า ผลงานของช่างเอเนี่ยมีอะไรบ้างช่างเอสวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันนานนับปีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
อันนี้คือผลงานทั้งหมดของช่างเอใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของอาจารย์เสือ รำน้ำน่านครับก็
อืม
ขออาจารย์มาเป็นตัวอย่างในการพัฒนารูปแบบมีดของ
ค่ะ
ตัวผมเองครับครับ
อืจากที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยได้ข่าวว่าช่างเอไปเรียนเพิ่มเติมมาด้วย
ใช่ครับก็มีโอกาสได้ไปศึกษาวิธีการพันไหมครับเป็นการพันไหม แบบนี้ครับก็
สวยงามมาก
ประการแรกเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของวัสดุนะครับประการที่สองนี่ก็มีเรื่องของความสวยงาม
อืม อืม
ครับก็ทำให้ฝักมีดด้ามมีดของเราเนี่ยมีความแข็งแรงคงทนมากขึ้นครับเป็นการ
ค่ะ
พันไหมแล้วก็ใช้วิธีการแบบโบราณในการ
อืม
ดูแลรักษาไม้ของเราครับ
ค่ะอยากจะทราบจังเลยว่าอะไรเป็นยังไงคะอันนี้มีดเล็กๆนี่คืออะไรคะช่างเอ
อันนี้อยู่ในเป็นมีดของอาจารย์เสือลำน้ำน่านครับนี่ก็ใส่เขาเก้งในเล็บช่างจะเล็บช่างจะดำเลยนะครับแล้วก็ใส่ฝักไม้ครับ
อืม
เป็นมีดเหน็บเล่มเล็กๆพกพางานปาดเฉือนเล็กๆตัดซองขนมอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ อื
ก็
ม
ส่วนหนึ่งก็เป็น วัตถุมงคล ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยอีกอย่างก็เป็นงาน handmade ครับ
อืม
นี่ครับสำหรับเล่มนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ที่ผมนำมาพัฒนารูปแบบก็จะเป็น มีดลาบเนี้ยเป็นของอาจารย์เสือครับ ก็จะเป็นมีดสแตนเลสลามิเนตครับก็
อืม
ใช้เหล็ก high carbon เป็นแกนกลางสแตนเลสเนี่ยหุ้มก็จะเกิด แนวคมที่สวยงาม การตีโลหะสองชนิดเข้าด้วยกันครับ
อืมอันนี้คือมีดลาบเหรอคะช่างเอ
อันนี้เป็นมีดลาบครับ
ค่ะ
เป็นมีดลาบที่ นิยมใช้กันในแถบของภาคเหนือ แล้วก็ ไปจนถึงจีนตอนใต้ ในเชียงตุงในรัฐฉานของพม่าครับ ก็นิยมใช้ มีดลาบซึ่งจะเป็นแนวคมที่ตรง ซึ่งมีดลาบเนี้ยก็ วัตถุประสงค์ของมีดลาบเนี่ยก็คล้ายๆกับมีดเหน็บคล้ายๆกับมีดอีเหน็บภาคกลาง แต่ด้วยคมที่ตรงเนี่ยก็ใช้สำหรับการสับหมูเฉือนทำกับข้าวในตัวด้วยครับ ก็ในภาคเหนือก็นิยมไปทำกับข้าวด้วยไปสวนเป็นมีดอเนกประสงค์คล้ายๆมีดอีเหน็บทางภาคกลางอีกชนิดหนึ่งครับ
อืม
ส่วนอีกชนิดหนึ่งที่ผมทำ อยู่ประจำก็จะเป็นมีดเหน็บ มีดเหน็บ มีดเหน็บก็จะเป็นนี่ครับในกลุ่มนี้ครับ อันนี้ก็เป็น มีดเหน็บภาคกลางครับ ก็จะมี ใบที่ท้องที่ใหญ่เอวเล็กนะครับ ในกลุ่มก็ใช้วิธีการ
ของมีดเหน็บ
พันไหมครับ
ค่ะ
พันไหม ในสายของลำน้ำน่านครับ
อ๋ออันนี้เป็นวัตถุมงคลด้วยไหมคะ
อันนี้ก็
เห็นลงหน้าทอง
มีปิดทองด้วยสำหรับมีดเดินป่ามีดผมก็จะใช้วิธีปิดทอง แล้วก็บางรุ่นเนี่ยก็จะฝังเหรียญครุฑไปด้วย เพราะในสังคมไทยเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าการใช้เหรียญครุฑปี17เนี่ยฝังไว้ในมีดหรือว่าติดตัวไปเดินป่าเนี่ยก็จะช่วยปกป้องและคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย แต่สิ่งเหนืออื่นใดเนี่ยก็คือมันเป็น
อื ม
สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะว่าอย่างน้อยเรามีสิ่งนี้ไปด้วยเนี่ย
อ่าใช่ใช่
มันก็ทำให้เราอุ่นใจมากขึ้นครับ ในการเดินทางในการ
ใช่
เข้าป่าครับ
อืมจริงค่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะมีมีดแล้วก็ต้องมีเหมือนสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจไปด้วย
ครับ ใช่ครับ
ติดกับมีดไปด้วยอะไรประมาณนี้แล้วเล่มใหญ่เนี่ยราคาช่างเอคะ
เล่มใหญ่เนี่ยก็จะเป็นมีดครูของผมครับ เป็นดาบเป็นมีดใหญ่ครับยังไม่จัดว่าเป็นดาบซะทีเดียว ก็จะเป็นมีดเป็นดาบเป็นมีดครูที่ไปเรียนจากสำนักลำน้ำน่านมาก็ได้ฝึกทำ
อืม
เป็นเล่มนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงออกมานะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น กึ่งมีดลาบแต่เป็นเล่มใหญ่ครับ
กึ่งมีดลาบ
ใช่ครับ ก็จะเป็นเล่มใหญ่ประมาณนี้เลย จะยังไม่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของดาบซะทีเดียว ก็เป็นมีดเล่มใหญ่ใบยาวประมาณ
ค่ะ
17 นิ้วครับ
อ่ะ
ก็เป็นที่ไปเรียนมาจากสำนักครับ
เราได้รู้ทั้งหมดแล้วนะคะแล้วอยากรู้ไหมคะว่าของพิษเล่มไหนของพิษเล่มไหนคะช่างเอคะ
ของคุณ <laughs> ลูกพีชเนี่ย
ค่ะ
ก็ตั้งใจทำให้เป็นพิเศษเลยก็เป็นเล่มนี้ครับ
ค่ะ
เป็น มีดลาบมีดปลายไว้ครับ
สวยมาก อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะว่าจะได้เล่มไหนคือเดาเมื่อกี้สวยมากเลยค่ะช่างเอใช้เวลาทำนานแค่ไหนคะ
อันนี้ก็ใช้เวลา เกือบสัปดาห์ได้ครับ ในการตีขึ้นใบด้วยเหล็กแหนบนะครับ
อืม
เป็นงานร้อนตีขึ้นใบแล้วก็ด้ามเนี่ยเป็นไม้ชิงชัน
อืม
ความยาวของใบนี้ก็ 9.5 นิ้ว สันหนาไม่มากก็กำลังดีครับประมาณ 4 มิลครึ่งถึง 5 มิล เรียวปลาย ก็มี balance ที่ดีครับ จับได้ดี น้ำหนักไม่มากผู้หญิงแบบคุณพีชเนี่ยก็สามารถใช้ในการสับฟันทำกับข้าวได้คล่องมือครับ ก็มาพร้อมกับ
อืม ค่ะ
ฝักไม้สักด้วย แล้วก็ ผมก็ใช้วิธีกระบวนการ พันไหม แล้วก็ พันรัดเชือกสำหรับที่จะ สะพายได้ครับ อันนี้ก็เป็น
อืม
นี่ครับ ถ้าเรา มีดผมก็จะแน่นสักนิดนึงครับเนื่องจาก
ค่ะ
มีความตั้งใจว่าถ้าเกิดไม่ตั้งใจที่จะดึงออกมาเนี่ย ตัวมีดก็จะไม่หลุดออกมาจากฝักครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าจับก็คือไม่หลุดลงมา
ใช่ครับ ก็จะไม่หลุดออกมาครับ ก็พยายามทำให้กระชับนิดนึง
สวยงามมากค่ะค่ะ
แต่ในกรณีถ้าเราจะดึงออกมาก็สามารถดึงได้ออกในมือเดียวได้ ครับ
อืมและความแข็งแรงนี่คือ ถ้าฝักมันคือใช่ทำจากอะไรนะคะ
อ๋อทำจากไหมพันด้วยไหมพันด้วยไหม
ค่ะ
แล้วก็ลงกาวแบบวิธีการของสำนักลำน้ำน่านนะครับ
ค่ะ
ด้วยผมเคยเข้าป่าเนี่ย เวลาเดินเข้าป่าเนี่ย ถ้าผมใช้ฝักไม้เนี่ย เวลาไปล้มหรือลื่นในป่าเนี่ย ฝักเนี่ยหรือว่า สิ่งที่คุมฝักเนี่ยชอบจะแตกครับ แล้วทีนี้ผมก็เห็นว่า เอ๊ะ ถ้า เห็นอาจารย์เสือกับพี่ๆในสำนักลำน้ำน่านเนาะ
ค่ะ
ใช้วิธีการลง พันไหมเนี่ย เวลาไปล้มผมก็ซื้อพี่เขามาเล่มหนึ่งตอนนั้นก็ยังเป็นช่างมีดก็ยังซื้อมีดใช้อยู่
ค่ะ อ๋อค่ะ
<laughs> ก็ไปซื้อมา แล้วก็เดินเข้าป่าทีนี้ไปล้มหรือไป กระแทกกับต้นไม้อะไรเงี้ยในจังหวะที่ลื่นเนี่ยก็เอ๊ะ แข็งแรงทนทานแล้วก็ไม่แตกง่าย ก็เลยมีโอกาสไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของสำนักครับ
อื
ก็ได้กระบวนการในการทำนี้มา
ม
ครับ
แสดงว่าความแข็งแรงก็คือถ้าเราไปอุบัติเหตุจริงๆตกหรืออะไรก็คือไม่แตก
ลื่นตกไม่แตกครับ
นี่นะคะ
ก็จะมีความคงทนเป็นเหมือนภูมิปัญญา
อืม
ในการรักษา มีดของเราครับ
ค่ะจากที่เซอร์ไพรส์นะคะว่าพี่จะได้มีดเล่มไหนนะคะเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือเล่มนี้ช่างเอให้
ใช่ครับเป็นมอบเป็นที่ระลึกอีกชิ้นหนึ่ง
ใช่ไหมคะ โอ้โห
ครับ
มันคือมีดอะไรคะช่างเออันนี้
อันนี้เป็นดาบ เล่มนี้ผมไปแกะแบบมาจากบ้านพ่อหลวงที่บ้านม่อนตะแลงนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นดาบงามหงายในภาคเหนือจะเรียกว่าดาบงามหงาย ก็ไปแกะแบบมาแบบนั้นอ่ะพ่อหลวงเราว่าได้มาจาก
อืม
ในใบเนี่ยเขียนเป็นภาษาพม่า เขียนว่าได้มาจากอินเลเลสาบจากประเทศพม่าทีนี้ผมก็เป็นใบที่งามหงาย
อืม อืม
เอ๊ะ เป็นยังไงเนาะ ก็เลยไปแกะแบบมา แล้วเมื่องามหงายเนี่ยก็คือการที่ใบเนี่ย ตั้งขึ้นแล้วถ้าล้มเนี่ยก็จะสามารถ พลิกขึ้นเป็นคมได้ด้วยตัวเองครับ
อ๋อ
ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ถ้าเรานอนลงแล้วก็ขึ้นมา
อือหือสวยงามมาก
ก็จะพลิกขึ้นได้ตัวเอง เนี่ย
เซอร์ไพรส์มาก
balance ของใบนะครับ แต่ก็ ความสวยงามอาจจะไม่มากเท่าไหร่ครับในเล่มนี้
ค่ะ
แต่ว่ามีความตั้งใจทำให้คล้ายๆกับแบบดั้งเดิมที่ได้มาจากอินเลเลสาบ
อื
ครับ
ม สวยงามมากค่ะ ขอชมสักหน่อยได้ไหมคะให้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณพี่ลองตั้งในมือก็ได้
อ๋อเราสามารถตั้งที่มือได้เลย
ใช่ เนี่ยหาจุดกึ่งกลางแล้วก็หักใบลงได้
อืม สวยงามมากสวยงามมากขอบคุณมากค่ะช่างเอค่ะสมการรอคอยเกือบนานนับปีนะคะ
ยินดี ครับ
และนอกจากนั้นนะคะช่างเอเขาก็ยัง มีเพจที่สามารถสั่งมีดได้แต่ว่าคนอยากบอกว่าคนเนี่ยเขาคิวทองรอนิดนึงนะคะแต่ว่าได้งานที่ถูกใจแน่นอนนะคะ
ได้ ครับ
เพจอะไรคะช่างเอคะ
ผมก็ตีมีดขายในเพจออนไลน์ชื่อว่าเพจมีดแม่ฮ่องสอนครับก็ขออนุญาตฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ค่ะมีเบอร์โทรไหมคะช่างเอคะ
เบอร์โทร 092 ครับ 191 9977 ครับ
ค่ะรับรองว่าได้มีดจากเพจนี้ไปถูกใจแน่นอนนะคะเพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ได้ไปก็คือได้ใช้งานจริงแล้วก็ถูกใจมากๆแล้วก็มีดเล่มนี้ใช่ไหมคะของพีช
ใช่ครับเล่มนี้ครับเป็น
ได้แต่เลือกเล่มสวยๆมีดลาบ
มีดลาบใบ 9.5 นิ้วครับ
และที่ช่างเอทำให้นี่คือเหมือนกับว่าช่างเอบอกว่าเป็นสีถูกโฉลกด้วย
ใช่ครับก็สีเชือกเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกตามวันเกิดได้เป็น
มีสีอะไรบ้างคะ
จะมีสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินครับ
อย่างเช่น
สีดำอย่างเช่นสมมุติว่ากรณีเกิดวันอาทิตย์
สีดำ ค่ะ
ถูกโฉลกกับสีแดงก็สามารถที่จะพันสีแดงได้
อ๋อที่ยาวอย่างนี้คือเอาไว้มัดเอวเหรอคะช่างเอคะ
ใช่ครับมัดเอวได้หรือว่าในกรณีที่จะพัน
ลองมัดดูเนาะ
สะพายได้ครับ
อ๋อสะพายได้มัดเอวได้
ครับมัดเอวได้ครับ
เข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะช่างเอ
ใช่ครับ
โอเคยังไงคะ ถูกไหมคะที่ถูกใช้ถูกไหมคะ
ก็ฝั่งนี้เข้า